ครับกลางดึกนี้ผมกำลังจะเข้าไปที่หมู่บ้านหนองรำพัน ผู้ที่โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งครับ กลางดึกนี้ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้ง มีคุณยายฐานะยากจนชื่อนางสั้น หรือป้าเวียงศรีสะเกษอายุ เจ็ดสิบ ปี อยู่หมู่บ้านหนองรำพันเลขที่ หนึ่งศูนย์เจ็ด หมู่ สิบสี่ ตำบลดงขี้เหล็ก อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดรางวัลที่หนึ่ง ประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขรางวัลที่ เก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ด จึงลงพื้นที่ตรวจสอบ จากแยกถนนสาย
ทั้งทั้งใหม่ทั้งเก่าก็สิบนู่นละน้องอ่ะ
บ้านโคกมะกอกบ้านดงบัง ถนนสายไม้ดอกไม้ประดับ
ไม่พี่เป็นคนที่เท่าไหร่
เป็นคนที่สอง
เข้าไปกว่า ห้าร้อย เมตรเศษ
ค่ะ
เป็นบ้านปูนชั้นเดียว
มีลูกกี่คนพี่
พบลูกหลานและญาติกว่าสิบคน
มีลูกสี่คนลูกชายสี่คนค่ะ
ลูกชายล้วนเลย
มาแสดงความยินดีกับคุณยาย
ค่ะ
หลานกี่คน
ที่มีสีหน้า
หลานก็สี่ค่ะ
อิ่มเอิบยิ้มแย้มตลอดเวลา
ผู้หญิงสองคนผู้ชายสองคน
นางสั้นกล่าวว่าตนเองหย่ากับสามีมานานแล้ว
อันนี้อันนี้คืออันนี้
มีบุตรชายรวมสี่คน
ก่อนก่อนถูกหวยนี่ฝันอะไรไหม
ไม่ได้ฝันค่ะไม่ได้ฝัน
มีงานทำแล้ว พักอาศัยอยู่กับบุตรชายคนเล็กและหลานๆรวม
มีลางสังหรณ์อะไรไหม
ไม่มีไม่มีอะไรเลยก็นี่ก็อยู่เฉยๆแหละเหมือนธรรมดาไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลย
ห้าคน มีอาชีพรับจ้าง ก่อนหน้ามีฐานะยากจนเคยถูกรางวัลเลขท้ายมาบ้างแต่ไม่มาก
อยู่บ้านเลขที่อะไร
หนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะ
และไม่เคยซื้อหวย
คนคนที่มาขายนี่เขาเดินมาขาย
ก่อนหน้าจะถูกรางวัลที่หนึ่งได้จัดงานฌาปนกิจศพมารดาอายุแปดสิบสี่ปี
เขาเดินมาที่วัดนั่นแหละค่ะที่มีงานศพเขาก็ขึ้นมาขายกันหลายคนอยู่
ที่เสียชีวิตด้วยโรคชราที่วัดคุ้มเจริญใกล้ๆบ้าน
แต่ทีนี้ก็พอดีเขามาบอกเนาะ
ได้มีคนขายลอตเตอรี่มาขายหวย น้องชายได้บอกให้ตนเองซื้อเลข สามศูนย์เจ็ดจึงซื้อไว้เพียงหนึ่งใบ
อืม โชคดีมาก
โอเค
อืมคุณยายปกติอยู่อยู่กันกี่คนที่บ้าน
ห้าคนค่ะ
ห้าคนเนาะ อืม
อืม
ไอ้ก่อนก่อนจะถูกหวยนี่เป็นยังไงถึงไปซื้อเลข
เป็น งานงานศพยายค่ะ งานศพยาย ยายตายแล้วเข้ามาขายที่วัดค่ะ
วัดไหนเอ่ย
วัดคุ้มเจริญค่ะ
อืม
อ่าเขาก็มาขายแล้วก็ให้เขาเอาเลขท้ายอะค่ะ ว่าเอาสามศูนย์เจ็ด
สามศูนย์เจ็ดสามศูนย์เจ็ดเนี่ยเป็นเลข
เลขท้าย เลขเลขท้ายมันอะสามศูนย์เจ็ด
เลข อืม
แล้วว่าเอามาแล้วก็เขาบอกว่า น้องชายบอกให้ซื้อ ซื้อว่าพี่พี่เอาสามศูนย์เจ็ดนะเขาว่าอย่างนี้ก็เลยซื้อ ซื้อแล้วก็บอกเขาหยิบให้ใบหนึ่งยายเอาสองใบเลยไหมเขาว่าอย่างนี้บอกไม่เอาหรอกเอาแค่ใบเดียวตังค์ฉันมีน้อย
อืม อืม
เขาว่าอย่างนี้ก็บอกเขาอ่ะเขาก็เลยหยิบมาให้ใบหนึ่ง
อืม อืม ตอนตอนนั้นตังในกระเป๋าคุณยายมีอยู่เท่าไหร่
มีสามร้อยค่ะ
มีอยู่สามร้อยอื
<laughs>
มเพราะเพราะอะไรถึงเอาสามศูนย์เจ็ด
น้องชายเขาบอก
เขาเขาได้มายังไง
ไม่รู้ค่ะเขาไม่ได้มายังไงก็ไม่รู้นะคะ
อืมอืม
แต่น้องชายบอกว่าพี่เอาสามศูนย์เจ็ดนะก็ว่าอย่างนี้ แต่ก็เลยซื้อ
อืม
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเลขหน้ามันอะไรก็ให้เขาหยิบให้แล้วก็ใส่กระเป๋าเลย
อืม อืม
ทีนี้ก็พอดีหวยออกตอนเย็นนี้แหละค่ะพ่อบอกอ่ะก็ถามคนที่ขายหวยว่าหวยออกอะไร
อืม
บอกว่ามันออกเลขท้ายมันสามศูนย์เจ็ดเขาว่าอย่างนี้แล้วทีนี้ก็
อืมอืมอืม
โอ๊ย ไม่ไม่ได้หรอกมันมีแค่สามตัวท้ายมันไม่ได้
อืมอืม
ก็เลยรอลูกชายมาเนี่ย ลูกชายเนี่ยมา
อ๋อ
ป้าหนูแม่ถูกสามตัวท้ายเนี่ยมันได้ไหมเขาบอกว่าไม่ได้
อืม
แล้วเลขหน้ามันอะไรล่ะแม่เขาว่าอย่างนี้เขาก็ถามเลยบอกว่า
อืม
เนี่ยมันมีเก้าหนึ่งสองก็ว่าอย่างนี้เฮ้อแม่เดี๋ยวหนูดูก่อนเขาว่าอย่างนี้เขาก็ถือเอาไปบ้านเขานู่นลูกชายเนี่ย
อืม
<laughs> เขาถือเอาไปเขาก็สักพักหนึ่งเขาก็มาเขาบอกแม่แม่ถูกนะเขาว่าอย่างนี้เขาก็ให้หลานเขาถามว่าเออดูที่มันจริงไหม
อืม อืม
ว่าอย่างนี้ก็ดูว่าจริงไหมอย่างนั้นนี้ก็สอบถามกันนะเนาะว่าจริงไหมจริงเขาก็พาไปแจ้งความ
อืม อืม
แจ้งความที่โรงพักอะแจ้งความไปลงชื่ออะไรไว้อะ
อืม อืม
แค่นั้นล่ะ
อืมเป็นไงดีใจยังไง
<laughs> ดีใจจ้ะดีใจโอ้ยไม่มีอะไรเลยเนาะจนมาก
อืม อืม อืมอืม
<laughs> ก็เนี่ยเลี้ยงหลานเนี่ยสองสามคนเนี่ยหนี้ก็เยอะ
อืมหลังถูกหวยแล้วจะไปทำอะไรเนี่ยครับว่า
ก็เนี่ยก็จะให้ลูกให้หลานนี่แหละจ้ะพอนี่ลูกหลานเยอะนี่เยอะซะเหลือเกินจ้ะ
อื
แต่นี่ก็จะทำบุญมั่งนิดหน่อยแล้วก็ไว้กิน
ม
ลำบากมาก <laughs> ลูกก็มีแต่หลานก็มีแต่กำพร้า
อืม อื ม ครับก่อนก่อนหน้ามีอาชีพอะไรครับคุณยายครับ
รับจ้างทั่วไปค่ะ
อืม
รับจ้างเนี่ยตามแถวแถวบ้านเราเนี่ย รับจ้างทั่วไป ก็ไปทุกวันนะเพิ่งหยุดบางงานยายนี่แหละ
อืม อืม
แล้วก็ได้กินได้ใช้ไปวันวันหนึ่ง
ครับ หลังหลังถูกหวยแล้วจะทำ
<laughs> เนี่ยก็จะทำบ้านอยู่มั่งแล้วก็จะทำบุญมั่งนิดหน่อยนะก็จะเอาไว้ลูกหลานกินต่อไปค่ะ
อานิตสนับบุญรายงานจากจังหวัดปราจีนบุรีครับ